สวัสดีครับผมอยู่กับผมอีกแล้วนะครับเซลเป็กบูคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้นะครับเซลเป็กนะครับจะมารีวิวเจ้า Honda Jazz GK นะครับตัวนี้เป็นตัว V บวกนะครับตัวออปชั่นตัวท็อปสุดเลยนะครับ ตัวนี้จะมีมาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันหล่อๆคันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเซลเป็กนะครับจะพามาชมด้านหน้าของเจ้า Honda Jazz GK นะครับมาพร้อมกับโลโก้นะครับ Honda นะครับคันนี้โลโก้ใหญ่เลยนะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะครับ สเกิร์ตหน้ามีไฟ daylight นะครับ ด้านหน้าเป็นตัวออปชั่นตัวรองท็อปนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาชม รอบด้านข้างนะครับ รอบด้านข้างก็จะเป็นมาพร้อมกับแม็กจากศูนย์นะครับ เป็นแม็ก อลอยนะครับของศูนย์ฮอนด้าเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแม็กยางขอบ 15 นะครับ มาพร้อมกับ ชุดแต่งสเกิร์ตนะครับ ตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับ ออปชั่นแต่งครบนะครับจบในคันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพามาชมภายในนะครับ ว่าภายในจะสวยแค่ไหนนะครับ ภายในนะครับคันนี้เจ้า Honda Jazz นะครับ เดี๋ยวเซลเป็กลองเข้ามานั่งชมนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัว กุญแจ push start นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับกุญแจ keyless นะครับ2ดอกนะครับ อยู่ครบนะครับ มาพร้อมกับจอนะครับ ตัวนี้นะครับตัวออปชั่นตัวรองท็อปนะครับ จะมีการกล้องถอยหลังนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการมองเห็นนะครับ เป็นกล้องรอบคันนะครับ ของเจ้า Honda Jazz ตัวนี้นะครับ ระบบแอร์ออโต้พวงมาลัย multifunction นะครับ รับสายโทรเข้าโทรออกได้ มีโหมด Econ นะครับ แล้วก็โหมดการขับขี่ บนท้องถนนนะครับ เวลาฝนตกตัวนี้ก็จะมีโหมดตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ไมล์วิ่งเพียง 50,000 กิโลนะครับ สวยๆเลยนะครับ ภายในห้องเครื่องแจ๊สออปชั่นสวยทรงสปอร์ตนะครับ เดี๋ยวมาชมห้องผู้โดยสารนะครับ ห้องผู้โดยสารนะครับ Honda Jazz ก็ค่อนข้าง กว้างมากเลยนะครับ สามารถเข้าไปนอน สามารถเข้าไปเหยียดขานะครับ เข้าไป ทำธุระส่วนตัวในนี้ได้เลยนะครับ พักผ่อนได้เลยนะครับ เป็นห้องผู้โดยสารที่ สไตล์ Honda นะครับทำมาจัดเต็มมากนะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเจ้า Honda Jazz นะครับ จะมาพร้อมกับท่อคู่นะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตนะครับ ตัวนี้นะครับจัดทรงหล่อๆมาเลยนะครับเดี๋ยวมาชม ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายนะครับ ก็ค่อนข้างกว้างมากครับ สามารถขนสัมภาระขนของนะครับ เหมาะสำหรับลูกค้าทำอาชีพค้าขายนะครับ สามารถหรือว่าอาชีพทั่วไปนั่นแหละครับ สามารถ พับเบาะขนของนะครับได้เยอะมาก หรือว่าสามารถเอาที่นอนมานอนแล้วก็เป็น สถานที่ปิกนิกได้เลยนะฮะเหมาะสำหรับการไปท่องเที่ยวมากนะครับสำหรับสายเที่ยวนะครับหรือว่าสายกินนะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชุดอุปกรณ์แม่แรงนะครับ ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ ที่สำคัญที่สุดที่เซลเป็กจะรีวิวหรือว่า เป็นหัวใจสำคัญนะครับ รถที่นี่นะครับ ไม่มีรถโดนชนนะครับทำสีทำเครื่องมานะครับ ตัวนี้หัวน็อตทุกอย่างเดิมหมดนะครับ รถไม่เคย มีปัญหานะครับคันนี้ก็สวยๆมีกล้องถอยหลังเพื่อความปลอดภัย โอเคนะครับ เดี๋ยวมาชมห้องเครื่องนะครับ เจ้า Honda Jazz คันนี้นะครับว่าจะสวยแค่ไหนนะครับคันนี้นะครับเปิดมาดูได้เลยนะครับ ว่าคันนี้เดิมทั้งคันนะครับ เดิมยังไงนะครับ หัวน็อตคันนี้นะครับคันหน้าทุกอย่างนะครับ ไม่มีใส่กิ๊กเลยนะครับ เป็นสีเดิมพ่นแท้มาจากโรงงาน มีบาร์โค้ดเลขคัสซีมอกติดแสดงว่ารถคันนี้สวยเดิมนะครับ เจ้าของเดิม มือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้ไม่วิ่งน้อยมาก เครื่องเงียบ สนิทเลยนะครับ จุดคัสซีทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ เป็นเครื่อง 1.5 นะครับ อีโคคาร์ประหยัดน้ำมันอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่น่าใช้งานนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับ รถสไตล์แฮชแบ็ก5ประตูนะครับ แนะนำ Honda Jazz GK ตัวนี้นะครับ ออปชั่นชุดแต่งทุกอย่างจบในราคานี้เลยนะครับ ขายราคาเพียง 479,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขาย พนักงานมีสลิป ไม่มีสลิป มีใบรับรองเดือนนะครับ หรือว่าจะอาชีพ ทั่วไปนะครับ ที่มีอาชีพที่ตรวจสอบได้นะครับ เกษตรกรก็ได้นะครับ ทุกอาชีพเลยนะครับฟรีดาวน์จบที่คันนี้รับรถ0 บาทได้เลยนะครับ ส่วนใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อไปที่ช่องทางแฟนเพจบูคาเซ็นเตอร์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาเจอกับเซลเป๊กในคลิปถัดไปนะครับ ว่าเซลเป๊กนะครับจะพาไปชมรถรีวิวรถคันไหนนะครับ เดี๋ยวฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้เซลเป๊กขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม